สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอยู่เถียงนา บรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นเย็นเลย น้ำหมอกลง เป็ดก็เล่นน้ำแต่เช้าแท้ น้ำนองก็บกหลายเติบพี่น้องเอ้ย ถือว่า บ่ได้สูบใส่แล้ว สูบใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว คิดว่ามาดินจนน้ำสิเบิด มาแล้วน้ำบกน้อยเดียวนึง มาแล้ว เจ้าดีโด้พี่น้องเอ้ย นัก รปภเผาเถียงกลางคืนกลางเว็น ได้เบิด <laughs> แต่สั่งมันตุ้ยลุยลุย เข้าไปเบิ่งพื้นก่อนพี่น้องมันแข็งหรือยัง เพิ่มพื้นที่ทางนอก ที่แต่ด้านใน แข็งเบิดแล้ว ย่างไปมาได้แล้วพี่น้อง แข็งเรียบร้อยจะดีเดียวเติมตรวจงานกลับมา ที่บ่ได้ขัดบ่ได้หยังมันก็คือเราสิปู กระเบื้อง เลยบ่ได้ขัดฮะ แต่ว่าแต่ก่อนนั้นมันบ่มีทันมีกระเบื้องนะขัดมันเด้ ขัดมันจนเหลื่อมจนเงาพู้นแหละมันรอ ฮอยบักกิโดคืนนี้ ตัวมันบ่ทันแห้งมันขึ้นมา ขึ้นมาเหยียบ ตันไล่งัวเพิ่นออกละงัวใหญ่ มีฮอด ดอกงิ้วมีฮอด ใบตองพี่น้อง มาน้ำหินนั่นแหละมันบ่สะอาดปานใด ทางในนี่เบิดไปโตนหนึ่งพี่น้อง ยังเหลือ อีกล็อกนอกคั่นประมาณสี่สอบประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สอบ ยี่สิบสี่สอบมันก็ได้อยู่ สองพันสี่ร้อยพี่น้อง เฉพาะค่าเทพื้นเด้อ ค่าก่อกับค่าสาบนี่ก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ว่ายังบ่ทันแล้วก็เลยบ่ทันจ่าย ค่าสาบ ระดับโบก หลายคนก็ว่า อันคือบ่หดน้ำก่อนจั่งจั่งจั่งสาบจั่งโบก เพิ่นหดพี่น้องเอ้ยหดจนเปียกพู้นแหละจน จนไหลลงมาตาดพู้นแหละมันเกินมันหดจนแบบว่าปูนน่ะแห้งช้า มันไปแห้งช้าอยู่ในนี้ อาจสิเป็นคุณภาพของซีมังก็ได้พี่น้อง ปูนอาจสิเป็นคุณภาพของปูนหั้นแหละ อาจสิบ่เต็มร้อยปานใดหั้นนะ บ่คือคุณภาพของปูนทางฝั่งไทยเนาะ มันบ่ค่อยอยากเกาะตัวปานใดหั้นนะ บางหม้องก็เกาะบางหม้องก็บ่เกาะ นึ่งข้าวยามเช้าพี่น้อง กำลังคนแล้ว นี่ นึ่งเพื่อสมุนนำ หนูสองตัว มันแล่นกันสนั่นอยู่ก็เลย หางกับดัก ลั่นแต่เมื่อคืนนี่สองตัว เอาไว้เผาให้หมา
เหลือแต่เซมากับแม่เนาะพันมา สบายดีหลังกล้องพี่น้อง
ปวดเบิดเหงาพาน
<laughs> ว่านี่เนาะนักลี
เอ้ยจังนั้นกันนายดอกไม่เฮ็ดเวียกเขาเดียว
<laughs> มือนี้น่าอยู่อ่ะ
ตีไปตีมาแล้วเศร้าแล้ว
กำลังสิเทพื้นหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิสานเหล็ก
ถ้าเห็ดมานี่มันต้องรัก
สร้างก็มาแล้ว พอเซมามาก่อนหมู่ มาเก็บเอาผักพี่น้องเอ้ย เก็บเอาผักไปใส่ แกงปลา แม่ยาก็หดสวน ใช่ไหมตาตูดมันจะว่ามันขึ้นนะ
กูมันตายเห็น
อืม
เมื่อสิทับเอามาซับปะที่หนึ่ง
มันสั่นโพดบ่
อืมมันยาวตัว
นี่ใส่
ข้างนอก
ยาวแหละ
ขุดนอกขุด
หน่อไม้มัน
มันใหญ่
มันใหญ่ น่านใหญ่
มันเป็น มันเป็นน้ำลำมันตูดมัน
อืม เนี่ยก็ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยหดสวน
ว่า
ว่านนี่บ่ได้หด
ดูแล้วก็เจ้าเทพื้นเลย เนี่ย
แม่น
กดไปกดมาก็จะเทซะ วนซะซ้ำ
ผักอันนี้เขาตายหมดเลยผักหอมป้อม
ติดค่ะ
ตัวย่างกันย่างบลาย
มันเป็นดอกเลยนะ
มันติดเพียมันเพียเขาเนาะ
อืม
ใหม่กำลัง เออได้ห้ากระแตก
มันจะแตกเอาน้ำตูดนั่นน้ำหลุมนะก็นี่โกเนื้อนี่แหละ มันจะเป็นตาตูดออกมามันจะเป็นเงาะ
อืม แตก หน่อยหนึ่ง
บ่ได้ปุ๋ยไปใส่
เดี๋ยวพริกอันนี้พี่น้องเอ้ยพริกเขาก็จะเป็นเอียงเป็นดอกผดำลง
แล้วก็ก็ซีดเด้อ
ฉีดได้นี่
มันซีดมาเด้
โอ้ยเพียเขาได้นี่เอาวะ
มันซีดนี่ ลูกต้นน่ะจะมางามมาขีดกินเนี่ย เดี๋ยวเขาแห้ง
อืมนี่น่ะฮะก็เห็นหมากหนึ่งพี่น้องนี่
กินงานได้นี่ได้
นักเห็นหมากหนึ่ง
เพื่อขีด
พริกแซ่บแกงใส่หน่อไม้แกง ใส่นั่นใส่นี่เนาะ
เป็นพอได้กิน
อุ้ยเบี้ยมันงามไปเลยพี่น้องดูนะผม กำลังสิเป็นดอกเป็นหมาก มะเขือกำลังสิเป็นหมากมะเขือนี่ก็ได้ นี่เป็นดอกแล้ว
หัวพักมันจะ มันจะเป็นหัวหรอจ๊ะ ก็คือเนาะที่จะเรื่องเลย
ดอกพริกนี่ กำลังเป็นงามก็มูตัวนี้ อันนี้เทน พ่อปูเพิ่นออกมาเทไว้ให้งัวเพิ่น กิน ปอกก็ซื้อมาแต่บ้านใหม่หลายพอเฮาแก่มา แก่มาส่ง ผักบุ้งแล้วก็บ่ค่อยงามปานใด สวนผัก <laughs> กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยล่าสุดหญ้าท่วมเบิด เราจึงไข่ก็เอามาปลูกใหม่ เดี๋ยวมันตาย ก็เขียวขึ้นไง ผักอันนี้ก็เอาไว้ เอาในมันไว้หว่านใหม่ ผักกาดซ้อม อืมดอกมัน เก็บใส่แกงปลาบ่ ผักอันนี้ก็แก่ไปแล้วผักสลัดนี่ <laughs> ดีเอาผักบัวก็ ผักซี่กับติดเพียพี่น้องเอ้ยตายหมดเลย บริกลวันใหม่ จะไล่สีหยาขึ้นถ่วม อืมถั่วนี่ก็จะเป็นอย่าง
เดี๋ยวพี่จะมาลา
อุ้ยหัวผักบัวพี่น้อง นี่มึงเนี่ย อืม อันนี้โต แม่ทางฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้ปลูกเพิ่นส่งมาให้กินนั่นแหละ ก็เอามาปลูกนี่แล้วก็เก็บใส่ป่นใส่แจ่วใส่แกง เขียดใบมันนะเก็บจนแบบ ไม่ได้คอยซื้อผัก อุ้ยมีหัวตุ่มพริกอยู่พี่ เนี่ยหัวมัน แต่ว่าเราเก็บกินตลอดนะ ถ้ามันเราบ่เก็บนี่เราปาน้ำมันก็สิหัวมันก็สิตึงอยู่ อันนี้เรายังหดน้ำเพราะว่าอยากกินใบมันนะ ลีเอาไปใส่แกงปลาพี่น้องแม่เซมาดอกมากินใบกระเทียมนี่ เพิ่นมากิน ล่าสุดเพิ่นกระท้อง <laughs> แต่ว่า เฮ็ดเวียกหนักป๊อดแต่ว่าอยู่หินอยู่ทรายแต่ว่า แต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้หั้นนะ แต่ว่าท้องแรกๆนี่เขาบ่อยากให้เฮ็ดเวียกหนัก ยกหันยกนี้นะอย่ามันหลุด อันนี้เพิ่นแข็งแรงตึงตังนะ แข็งแรงดีเลย แบกใหม่นั่น ไม่บักใหญ่มันก็แบกได้ เฉยๆ เจ้าแข็งแรงเนาะกับ มันต่างกันอู้ตั๊กแตนนี่แหละมากินผักเขา เอาไปใส่แกงปลา อีโดมาแต่ใส่ลูก เขาก็จะสิโรคขิมก็เสียดาย เก็บมาเรียบร้อยพี่น้อย ไปหดบัวไปแป้น ถั่วกำลังเป็นหมากรอบซอง
เล็บปลาบขาตีกัน กูตัดเอาแล้วมาตั้งนี่ อันนี้อาจจะขาดออกไป
ใช่นี่ก็สงสัยบ่พอ
ก็ดาวไปใช่ป่ะ อัน บันไดอยู่กลางบ่หรือว่าแล้วแต่เจ้าได้ บอกมาลูก
เอากลาง
เออหันกลางเนี่ยเอาจับแล้วเม็ดไปใช่ไหม ได้
สองเมตรแปดสิบห้า
สองเมตรแปดสิบห้า ไหลพุ่งสองเมตรหมันบ่
หนาเท้านี่
เออหนาเสาสองเมตรแปดสิบห้าคูณสอง ใส่กลาง
สองเมตรแปดสิบห้า
เมตรสี่สิบเมตรสี่
เมตรสี่สิบสองครึ่ง
กำลังแทกพี่น้อย บันไดบันไดกันทางหน้าเลย
เอากว้างได้เลย เอากว้างไปได้แง่เล็กไป กายเล็กไป ผมกว้างบันไดเจ้าจะทำได้
ไป
อืมมันไม่
มันกว้าง
เอาคลิปมัน
สองเมตรพอดีงาม
ดูดิ
เบิ่ง อืม กลางแขกวัดมันได้
ดีงามพอดีงาม
ส่วนบล็อกเลย
เออ
มันกับส่วนบล็อก
นี่
ฟัง
ตะวันจอตี
ไปเสร็จเล็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยู่ใช่เลย
แปด
เจ็ดแปดแปดสิบ
แปดเซน
ไว้พ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ